พอพี่แคทเดินทางมาถึงสวนแตงของอาจารย์หนึ่ง
ตกใจหมดเลย
เป็นยังไงถึงตกใจเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยดิ
เกิดมาไม่เคยเห็น
จริงเหรอ
เคยเห็นแต่คนแก่เขาปลูกในไร่แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ไง
เหรอ
เขาปลูกแบบนี้แล้วก็ออกตามพื้นไปเลยยอดเนี่ย
ยอด
ก็ออกลูกเนาะ
เหรอ
แล้วก็ลูกสวย
ลูกสวย
เปลือกบาง
เปลือกบาง
ใช่
ครับ
ลูกตรงเนาะ
ลูกตรงดี
ถ้าปลูกอย่างนั้นมันจะงอ
ถ้าปลูกกับพื้นนั่นบ่
งอ
อ๋อในเรื่องของรสชาติ
อร่อยฮะเปลือกบางอ่ะไม่เหมือนตลาดน่ะ
จริงเหรอ
ตลาดเปลือกหนาแล้วบางทีลูกเขียวก็ขมใช่ปะแต่ยายเขาบอกว่าตลาดถ้าเราจะไปซื้อแตงใช่ปะให้เอาซื้อลูกขาวลูกขาวมันจะไม่ขมใช่ไหมถ้าลูกแตงมันจะลูกเขียวมันขมแต่จริงนะพอเขาบอกก็จริงแต่ลูกอย่างเงี้ยไม่ขมถ้าแตงแบบนี้นะที่เขาปลูกเองอ่ะไม่ใช่แตงตลาดใช่ไหมคนแก่เขาใช้เอาน้ำปลาแล้วก็หั่นพริกขี้หนูนะแต่พริกขี้หนูสวนนะแล้วก็ใส่มะนาวแค่นั้นก็กินอร่อยนะจริง
แตงตัวนี้นะ
ใช่ไม่ต้องเอาน้ำพริก
ดูความงามของแตงกวาเกษตรกล้วยๆพี่น้องเบิ่งเถาแตงสุดข้างแล้วครับแต่ละเถาพี่น้องเบิ่งลูกแตงกวาเกิดออกมาเติบโตมาพร้อมที่สิให้อาจารย์หนึ่งหรือว่าให้เกษตรกล้วยๆเก็บเกี่ยวแล้วครับเบิ่งความเป็นธรรมชาติพี่น้องเบิ่งผึ้งบินเต็มเลยพี่น้องผึ้งมาผสมเกสรแล้วก็หาน้ำหวานเบิ่งครับพี่น้องมองเห็นเนาะนี่ครับความสวยความงามอ่อนซ่อนครับพี่น้องดีใจนำเพิ่นครับดีใจนำเกษตรกล้วยๆนี่ครับก็เลยมาติดตามให้พี่น้องนะครับได้รับรู้ข้อมูลเพื่อที่จะนำไปเขาเรียกว่านำไปใส่กับแปลงสวนของเจ้าของครับเบิ่งความงามเบิ่งความเป็นธรรมชาติเห็นเรื่องซีแล้วก็ปลื้มใจดีใจแล้วก็อุ่นใจครับพี่น้องเห็นผลผลิตของเพิ่นโรคต่างๆก็บ่ได้เห็นเลยโอ้ยถ้าเกิดว่าข้างแตงสูงกว่านี้นี่พี่น้องแตงเขาคงจะขึ้นไปอีกแล้วครับนี่ขนาดแตงไอ้ข้างแตงนี่ถ่วมหัวมานิดนึงนะพี่น้องบ่อยู่สูง170นี่มึงความสมบูรณ์ของเขา โรคราต่างๆ นี่ยังบ่ทันได้พ้อนะครับ ที่บ่าวยุทธคลุกคลีนี่ก็จะพอสิรู้ในเรื่องของโรคต่างๆ บ่ได้เห็นครับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความผิดปกติ ที่บ่เห็น เห็นหลายเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกแตงกวากับความสมบูรณ์เพศ แล้วก็เห็นในเรื่องของผึ้งนะครับ ที่เป็นธรรมชาติพี่น้อง นี่ เห็นผึ้งที่เป็นธรรมชาติ เพิ่นขึ้นมาจับตอนใบนะครับ มาหาอาหาร ถ้าแม่นพี่น้องเพิ่นใช้ยาฆ่าแมลงเนาะ อันนี้เว้าตามสิ่งที่เฮาเคยเจอหรือสัมผัสมาหรือได้รับรู้มาตั้งแต่เริ่มต้นว่า คันปลูกแตงกวาหรือปลูกพืชหลายๆ ชนิดพี่น้อง ก็คือคันนั่นก็คือต้องฉีดยาฆ่าแมลง แต่มียาพวกยาฆ่าแมลงแหละ พวกพืชหรือว่าพวกไอ้แมลงหมู่นี้ก็สิคงสิบ่เข้ามาจั่งซี้ดอกครับ เขาก็ย้านคือกัน เฮาก็ย้านคือกันเหมือนครับ บ่าวยุทธก็ย้านคือกัน แต่ว่านี่คือเห็นแล้วบ่าวยุทธก็เลยอยากติดตาม อยากเฮ็ดเป็นซีรีส์ให้กับพี่น้องได้เบิ่งว่า เพิ่นใส่อิหยังแหน่ คือได้ผลผลิตดีแท้นะครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนะ เพิ่นมีของดีอิหยัง ของดีตัวนั้นสินำเผยแพร่ให้พี่น้องได้บ่นะครับ แบ่งปันกันได้บ่นะครับ ถ้าแบ่งปันกันได้ ราคามันเอื้อมถึงได้บ่ มันจับต้องได้บ่นะ มันหนักพี่น้องบ่นะครับ การแบ่งปันนี่เป็นสิ่งที่ดีพี่น้องนะครับ ยิ่งให้ยิ่งได้มาเนี่ยนะครับ เราต้องแบ่งปันพี่น้อง บ่าวยุทธก็บ่อยากไปเห็นเพิ่นได้ผลผลิตดีแล้วนะ ก็บ่อยากเก็บไว้ผู้เดียว ก็อยากนำเสนอ เพราะว่าก็เป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องทุกภาคส่วน หรือว่าตามการเกษตรนี่แหละ พี่น้องก็สิได้เห็น คันพี่น้องติดตามบ่าวยุทธเนาะ หม่องใดดี หม่องใดมันมีประโยชน์ มีสาระก็นำมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ อันนี้ถือว่ามันเป็นอาชีพได้นี่พี่น้อง นี่เริ่มเห็นเต่าแตงแล้วครับ นี่ เริ่มเห็นเต่าทอง แมงเต่าทอง เต่าแตงนี่แหละ คุณอาเพิง โอ้ย เบิ่งลูกน้อยติล่ะพี่น้อง แต่ในเรื่องของราคาเด้อพี่น้อง ส่วนราคาของแตงนี่ มันก็ต้องตามพื้นที่ครับ อย่างของเกษตรกล้วยๆ เนี่ย อาจารย์หนึ่งแปลงนี่เพิ่นเฮ็ดอยู่พัทยา ซึ่งพัทยาเป็นเมืองของการบริโภคครับ ทุกเชื้อชาติ ทุก คนทั่วประเทศนะครับ แต่ละประเทศก็สิมาอยู่นี่ แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยว ร้านอาหาร โรงแรมต่างๆ อะพี่น้อง เวลามาเพิ่นก็สิบ่ได้ห่อข้าวมากินดอก <laughs> ห่อมาก็สิน้อย แล้วเพิ่นขึ้นมาก็สิมากินร้านอาหารเนี่ยหลายครับ ก็เลยราคาค่อนข้างที่จะได้สูงในจักหน่อยครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าของเฮาเนี่ย ดีมีคุณภาพนะครับ ดีมีคุณภาพ แล้วก็มีหลักฐานให้เพิ่นเบิ่งนี่ พี่น้อง ของดีมีคุณภาพนี่ ซื้อก็บ่เสียดายตังค์ครับ เพิ่นก็บ่ต่อซ้ำ พุ้นน่ะเบิ่งเผิ้ง โอ้ย ก็อย่างอาจารย์หนึ่งเฮ็ดแตงแปลงนี่แหละพี่น้อง 1 ปีเด้ครับ 1 ปีที่เพิ่นพัฒนายกระดับมาตลอด ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ไก่นะครับ ไก่ระยองนะครับ ที่เพิ่นแบ่งปันความรู้ให้กับพี่น้องเกือบทั่วประเทศเนาะ ถือว่าทั่วประเทศก็ได้พี่น้อง แล้วก็อาจารย์หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นลูกศิษย์ของเพิ่นนะครับ แล้วอาจารย์หนึ่งเพิ่นก็มาต่อยอดนะครับ แล้วก็เรียนรู้อยู่บ่เซาพี่น้อง มีการเรียนรู้อยู่บ่เซา แล้วก็มีการทดลอง เพิ่นนี่ทดลองหลายสายพันธุ์ตามที่บ่าวยุทธได้ติดตาม แล้วก็ได้คลุกคลีอยู่กับเพิ่นนี่ เพิ่นมีการพัฒนายกระดับอยู่บ่เซาพี่น้อง เบิ่งแม้กระทั่งกลางคืน ก็ต้องมาเบิ่งว่าแตงเจ้าของเป็นจั่งใด มีการเปลี่ยนแปลงแบบใด มีแมลง มีโรค มีหยังแหน่เข้ามารบกวนนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ ปลูกให้มันเหมาะกับสายพันธุ์ของเจ้าของ อาจารย์หนึ่งก็ทดลองบ่ฮู้จักสายพันธุ์พี่น้องหลายครับ กว่าสิมาเป็นสายพันธุ์ที่เพิ่นเลือกนะครับ ในการสร้างผลผลิตให้กับเพิ่นนี่แหละ สุดก็คืออย่างเฮาเฮ็ดนาล่ะพี่น้อง เฮ็ดนาแล้วเฮาก็ต้องหาพันธุ์ข้าวให้มันเหมาะกับแปลงของเจ้าของเนาะ แล้วสุดท้ายเพิ่นก็มาเจอไอ้ตัวนี้แหละพี่น้อง น้ำหมักหลักหมื่นตัวนี้แหละ ซึ่งแรกๆ ที่บ่าวยุทธติดตามเพิ่นเนี่ย เพิ่นก็บ่ทันได้เชื่อปานใด ใส่แหน่บ่ใส่แหน่นะครับ มันก็เป็นสิ่งที่ใหม่เนาะในการเริ่มต้น แต่ว่าในเรื่องของพวกไอ้ปุ๋ยเคมีต่างๆ เนี่ย อันนี้พี่น้องในการปลูกแตงพี่น้องก็จะมีพื้นฐานทางด้านความรู้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ในการใส่นี่ หรือในการเอามาปรุงดินหรือต่างๆ นี่แหละพี่น้อง นั่นก็คือเว้าง่ายๆ ว่าคือปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีนี่เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มครับพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้ถิ่ม แต่ว่าหลังจากที่เพิ่นทดลองมา 1 ปีนี่ เพิ่นก็มีการลดลงครับ ลดเคมีลง แต่ว่ามาเพิ่มไอ้น้ำหมักหลักหมื่นตัวนี้แหละ ซึ่งบ่าวยุทธได้ติดตามเนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ป๊าด ขอนี่ติดสามหน่วยพุ้นนะ มันอัศจรรย์อีหลีเด้ เห็นการยกระดับ เห็นการเปลี่ยนแปลงของเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ลดเคมี เพิ่นก็มาเพิ่มน้ำหมักหลักหมื่นตัวนี้แหละ แล้วบ่าวยุทธก็มาติดตามว่าน้ำหมักหลักหมื่นที่มาที่ไปมันเป็นจั่งใดนะครับ มันใช้ได้อีหลีบ่ ก็เลยบอกอาจารย์หนึ่งว่าแปลงนี้ขอทดลองซะ ขอทดลองว่าใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย เฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นนะครับ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งเลย ว่าคันใส่ตั้งแต่การเตรียมดิน หรือว่าจบกระบวนการเลยเนี่ย มันดีแท้บ่ โอ้ มาเห็นมาได้พี่น้อง ประจักษ์ต่อตาเลย ให้พี่น้องได้เบิ่งเนี่ย เอา ประจักษ์ต่อหน้าต่อตาของบ่าวยุทธเลยนะครับ สมบูรณ์พี่น้อง หาหม่องติบ่ทันได้อยู่ ความสมบูรณ์ของต้นก็เลยข้างแล้ว ความสมบูรณ์เพศก็ดี ดีมากๆ พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มในเรื่องของการผสมเทียมเด้ เพิ่นก็บ่ทันได้ถิ่มในเรื่องของการแปลงเพศเด้ เพิ่นก็ยังเฮ็ดคือเก่า แต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา คือต้นของเขาเนี่ย ก็มีความต้านทานของโรคเนี่ยหลาย ต้นแข็งแรงว่าซั่นเถาะ ถ้าต้นแข็งแรงนะครับ ใบกว้างกลางนะครับ กว้างกลางบาง นี่ เพิ่นก็เว้าเป็นเครือของน้องดอก อาจารย์หนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคลุกคลีมาเป็นปี จากที่เพิ่นบ่เคยเฮ็ดแตงกวาได้พี่น้อง อาจารย์หนึ่งเกษตรกล้วยเป็นถึงระดับผู้บริหารนะครับ ของบริษัท แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจเลือกอาชีพแตงกวา แล้วก็เพิ่นก็ทดลอง สุดท้ายเพิ่นก็ได้แบ่งปันพี่น้องนี่ ในเรื่องของสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดนี่พี่น้อง ไอ้ตัวน้ำหมักหลักหมื่นที่บ่าวยุทธติดตามนี่แหละ มันเป็นจั่งใดนี่แหละนะครับ และที่น่าทึ่งมากกว่านั้นพี่น้อง แปลงนี้นี่บ่าวยุทธอยู่ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดแปลงแรก ตั้งแต่พากันติดตาม แปลงนี้นะพี่น้อง เฮ็ดแรกๆ นี่เฮ็ด 15 ร่องครับ เฮ็ด 15 ร่อง เพิ่นใช้แรงงานแค่สองคนเด้นะครับ ก็คือมีอาจารย์ใหญ่นำผู้หนึ่งนะครับ อาจารย์ใหญ่ พี่ใหญ่นะครับ เพิ่นก็เพียรทำพี่น้อง เป็นที่ฝึกรู้ ที่เฮาเคยคุยกันตลอดล่ะ เป็นสถานที่ฝึกรู้ให้กับพี่น้องนำ 15 ร่อง ใช้แรงงานสองคนถึงสามคนกับพี่ใหญ่นำ แต่ว่ามาแปลงนี้บัดนี้พี่น้อง เฮ็ด 12 ร่องบัดนี้ นี่คือความแตกต่าง 12 ร่อง แต่ว่าผลผลิตมันบัดหลายบัดนี้ หลาย บัดแรงงานต้องเพิ่มครับ นี่แรงงานเพิ่ม แรงงานนี่เห็นเพิ่นจ้างมาตั้งแต่ได้ 4-5 มื้อแล้วพี่น้อง มื้อละสามคนสี่คน เดี๋ยวสิไปถามแรงงานนำ ถ้าเกิดพ้อได้นี่ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าก็เอะใจอยู่คือกันว่า โอ้ ทำไมทำ 12 ร่อง ถึงได้เพิ่มแรงงาน ตอนที่ทำ 15 ร่อง ทำไมถึงไม่มีแรงงาน นี่ ได้คุยกับเพิ่นแล้วนะครับ คือผลผลิตมันหลายขึ้นพี่น้อง แขนงมันหลายขึ้น ต้นมันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ถามไปถามมาคือ นี่แหละ ที่เฮาพิสูจน์กันนี่แหละว่าไอ้น้ำหมักหลักหมื่นตัวเนี่ย มันเป็นจั่งใด นี่คือคำตอบเด้อพี่น้อง พี่น้องก็อย่าสะฟ้าวเชื่อครับ <laughs> อย่าสะฟ้าวเชื่อ คันผู้ใดอยู่ใกล้นะ คันผู้ใดอยู่ใกล้พัทยานี่มาเลยเด้อนะครับ ติดต่ออาจารย์หนึ่งปักหมุดมาเลย มาเบิ่งครับ แล้วมาเอาไปใช้พี่น้อง เอาทั้งความรู้เนาะ เอาทั้งประสบการณ์ที่เราเห็นนี่แหละ ไปใช้ แล้วก็แปลงของหลายๆ สวนที่เพิ่นมาเห็นนี่ เพิ่นก็ดีใจว่าเนาะ เพิ่นมาเบิ่ง ป๊าด มันแตกต่าง บ่ว่าจะเป็นสวนแตงกวาของน้องเบียร์ น้องเบียร์ก็ดีใจก็มาเบิ่งนะว่า โอ้ มันแตกต่าง มันงามหลายขนาดเพิ่นเฮ็ดแตงมาเนาะ เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นก็ยังตกใจ เพิ่นก็ไปปรับปรุง แล้วก็เอาน้ำหมักตรงนี้แหละไปใช้นะครับ อยู่แปลงของเพิ่น เกษตรรักมักม่วนก็ใช้คือกัน นี่มาเบิ่งกัน เอา อันนี้ผู้ใดนี่
ดูคนสวยก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะ มาตัดแตงค่ะ
มาตัดแตงบ่
ค่ะ
อ้าว นั่นพี่น้อง ดาวยุทธพ่อ พี่น้องมาตัดแตงซอยแล้ว ไปทำบุญมาแล้วเหรอ โอ้ เราจะไปถามเบิ่งพี่น้องนะครับ เอาเว้าต่อพี่น้อง สาธยายต่อ เพราะว่าเห็นแล้วอยากระบาย ไม่เราอยากระบาย อยากแสดงความรู้สึก ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนำกันครับ ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือมีพี่น้องเดินทางมาจากกำแพงเพชร พี่ละไมครับ เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพิ่นเห็นเพิ่นก็ดีใจเนาะ เพิ่นเดินทางมาจากกำแพงเพชร มาเบิ่งแตงกวาของเกษตรกล้วยๆ เพิ่นเห็นแล้วมันขนลุกครับพี่น้อง อยู่นำกันเนี่ยมันขนลุกแบบ โอ้โห นะ สะออนมากๆเลย พี่ละไมนี่ คือคารวะด้วยหัวใจเลยนะครับ ที่เพิ่นตัดสินใจเดินทางมานี่ แล้วเพิ่นมาเห็น ก็คิดว่าเพิ่นน่าจะคุ้มค่านะพี่น้อง ในการเสียเวลาเพื่อประหยัดเวลานะครับ เสียเวลาที่เดินทางมาเพื่อประหยัดเวลาในการไปสัมมาประกอบอาชีพ ให้มันได้ผลผลิตที่สูงขึ้นนะครับ นี่ อันนี้มาหยุดย่างตามร่องให้พี่น้องได้เบิ่งเด้ บ่แม่นว่าสิถ่ายเอาแต่หม่องงามๆเด้ ย่างทุกหม่องเลยให้เบิ่งว่า มันเป็นจั่งใด ย่างไปหม่องใดก็มีแต่เผิ้งพี่น้องเต็มเลย โอ้ย อาจารย์หนึ่งเจ้าเฮ็ดจั่งใดคัก เฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้นะครับ ส่วนพี่น้องนี่พี่น้องคนงานเนาะ พี่น้องในสายเกษตรนี่แหละ เพิ่นมาตัดแตง เดี๋ยวสิไปถามความรู้สึกจักหน่อย อ๋อ โอ้สะอ่อนสะอ่อน แต่ว่าหม่องว่างก็มีอยู่เด้พี่น้องนี่เห็นบ่บ่ได้ถ่ายแต่หม่องความสำเร็จไปพี่น้องเบิ่งนี่จังนี้หม่องว่าง ก็เกิดขึ้นอยู่นี่ครับนี่เห็นบ่ นะครับ พี่สวัสดีจ้า เอาฝากไมค์หน่อย มาถามความรู้สึกนิดนึง อ่ะพี่ถือไว้ก็ได้
ถือไว้ตรงนี้เหรอ
จ้ะ พี่อะไรนะคะนี่พี่ชื่ออะไร
แคทค่ะ
พี่แคท
ค่ะ
พี่แคท พี่แคทเคยปลูกแตงไหม
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วพี่แคท รู้ว่าพี่หนึ่งปลูกแตงได้อย่างไร
ไอ้เยนีชวนมาเขา
อ๋อ
ชวนมา
พี่นีชวนมา
ใช่
พี่นีคือรู้จักพี่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
พี่แคท พอพี่แคทเดินทางมาถึงสวนแตงของอาจารย์หนึ่ง
ตกใจหมดเลย
เป็นยังไงถึงได้ตกใจเล่าให้พี่น้องฟังหน่อยดิ
เกิดมาไม่เคยเห็น
จริงเหรอ
เคยเห็นแต่คนแก่เขาปลูกในไร่แต่เขาไม่ได้ทำแบบนี้ไง
เหรอ
เขาปลูกแบบนี้แล้วก็ออกทำพื้นไปเลย
อ๋อ
คนก่อนๆนะ
ครับเคยเห็นแต่ก็คือปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ
ค่ะ
แต่มาถึงตรงนี้คือตกใจ ตกใจในเรื่องไหนบ้าง
อุ้ยยอดเนี่ย
ยอด
ก็ออกลูกเนาะ
เหรอ
แล้วก็ลูกสวย
ลูกสวย
เปลือกบาง
เปลือกบาง
ใช่
ครับ
ลูกตรงเนาะ
ลูกตรงดี
ถ้าปลูกอย่างนั้นมันจะงอ
ถ้าปลูกกับพื้นนั่นบ่
<laughs> งอ
อ๋อ
<laughs>
ถ้าปลูกกับพื้นมันจะงอแต่นี่คือมันอิสระเนาะลูกมันห้อยลงเลย
ใช่ ได้
ครับ อันนี้พี่นีมาทำอะไร
เดี๋ยวเขาก็มาตัดอย่างนี้เนี่ย
โอ้แล้วพี่แคทมาทำอะไรนี่
ก็มาตัด
ตัดอะไร
ตัดแตง
ตัดแตง
ใช่
เอาแล้ว ทำไมถึง รู้วิธีการตัดแตง
เขาสอน
ใครสอน
เจ้าของเขา
พี่หนึ่งเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ แล้ววันนี้มาช่วยพี่หนึ่งเก็บแตงเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
<laughs>
แล้วถามในเรื่องของรสชาติ
อร่อยฮะเปลือกบางอ่ะไม่เหมือนตลาดอ่ะ
จริงเหรอ
ตลาดเปลือกหนาแล้วบางทีลูกเขียวก็ขมใช่ปะ แต่ยายเขาบอกว่าตลาดอะถ้าเราจะไปซื้อแตงใช่ปะให้ซื้อลูกขาวลูกขาวมันจะไม่ขมใช่ไหมถ้าลูกแตงมันจะลูกเขียวมันขมแต่จริงนะพอเขาบอกก็จริงแต่ลูกอย่างเงี้ยไม่ขม
แล้วพี่นีชิมหรือยัง
ชิมไปแล้ว
เหรอแล้วเป็นยังไงทีนี้
ก็อร่อยฮะ
อร่อยไง <laughs> พี่แคทชิมแล้วใช่ไหม
ใช่
พี่แคท บอกรสชาติหน่อย บอกรสชาติหน่อย
มันก็ เปลือกมันเปลือกบาง แล้วก็มันก็หวานก็กรอบ
ครับ
ใช่
แล้วถ้าเกิดพี่แคทไป
ถ้าแตงแบบนี้นะที่เขาปลูกเองอ่ะ ไม่ใช่แตงตลาดใช่ไหม คนแก่เขาใช้เอาน้ำปลาแล้วก็หั่นพริกขี้หนูนะแต่พริกขี้หนูสวนนะแล้วก็ใส่มะนาวแค่นั้นก็กินอร่อยนะจริง
แตงตัวนี้นะ
ใช่ไม่ต้องเอาน้ำพริกอ่ะ
เหรอ
จริง
โอ้
ไม่เชื่อลองทำดูดิ บอกยายนีไปแล้วยายนีลองไปกินเนี่ยเพราะว่ายายพวกนั้นนะเขาชอบกินคนเก่าๆนะถ้าแตงปลูกเองแบบเนี้ยเขาจะกินแบบนั้นน่ะ
นี่พี่แคทเริ่มรู้ข้อมูลแล้วนะพี่น้อง พี่แคทถ้าเกิดไปที่ตลาด ถ้าเกิดเจอระหว่างแตงเขียวกับแตงขาวพี่แคทจะเลือกแตงอะไร
ก็แตงขาวไง
แตงขาว
มันขมไง
อ๋อถ้าเกิดแตงเนี้ยพี่แคทไม่ขม แต่พี่แคทแตงนี้ราคามันแพงนะจะซื้อไหม
ซื้ออยู่
ซื้ออยู่
ถ้าเขาฝากซื้อคนแก่เขาฝากซื้อเขาจะสั่งว่าไม่อย่าเอาแตงเขียวมา
อ๋อนี่ นะครับ แล้วดีใจแทนเจ้าของสวนไหมพี่นี่พี่แคท
สุดยอดเลยทีเนี่ย
เหรอ นี่
ไปเล่าให้คนแถวบ้านฟัง
เหรอ
ว่าอุ้ยไปดูแตงเขาเนี่ย สวยจริง
สวยจริงเนาะ นี่ พี่แคทจะได้ตัดแตงนะครับนี่คือความรู้สึกของพี่แคทที่ <laughs> ผู้ที่มาตัดแตงช่วยอาจารย์หนึ่งนะครับผมขอบคุณพี่แคทครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ถึงข้อมูลที่เป็นความรู้ของ พี่น้องสมัยเก่าพี่น้องคือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าคันซื้อแตงอย่าซื้อแตงเขียวบ่าวยุทธกับหัวตะหูนี่แหละ นะครับ เอามาพี่น้องเบิ่ง พี่น้องลองมีการเปลี่ยนแปลงเบิ่งครับ นะครับถ้ามีของมีการเปลี่ยนแปลงก็ ติดตามผลผลิตเบิ่ง นะครับอย่างอาจารย์หนึ่งสัวเพิ่นเจ็ด ใครว่าตกผลึก หรือว่าลงตัวนี่ก็ต้อง ทดลองหลายๆหลายๆอย่างนะครับ นี่ แนะนำพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นใส่น้ำหมักหลักหมื่นในการเป็นส่วนผสมในการปลูกตั้งแต่เตรียมดินนี่แนะนำเลยครับพี่น้อง บ่แพงครับตามที่บ่าวยุทธเฮ็ดนี่บ่าวยุทธก็สิเอาไปใส่ของเจ้าของคือกัน นะอยู่สวนของ บ่าวยุทธไรนาสวนไรนาปาดาเสิร์ตอ่ะผมปลูกผลไม้ไว้ก็สิไปใส่คือกันครับ นะครับ แกลลอนหนึ่งนี่บ่แพงพี่น้อง1แกลลอนเท่าไหร่นะอาจารย์หนึ่ง
แกลลอน5 ลิตร
แกลลอน5 ลิตร 1,000 บาทได้พี่น้อง
แกลลอนเล็กๆใช้ในครัว
5 ลิตรนี่ใส่ได้โอ้เป็นผู้ละ
220 บาท
เป็นปลาเลยแต่ว่าขันเป็นขวด1ลิตรนี่อยู่ที่220เด้อพี่น้อง หนาไปใส่ครับ เฮา ซื้อเลขหลายกว่านั้นดอกพี่น้อง <laughs> นะครับอันนี้ ใส่ได้ทุกพืชเนาะ เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับยางอ้อมสวนเลยมื้อนี้พี่น้อง ยามเช้าบ่แม่นเช้าดอกพี่น้องตอนนี้10 โมงล่ะ ครับย่างให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าแตงของเกษตรกล้วยๆของอาจารย์หนึ่งเพิ่นเป็นจังได นี่ครับ อ่อนซ้อนนำกันครับ โอ้ย นี่คือรายได้ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แห่งช่วงนี้เพิ่นได้กิโลละ 35 พี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะ เฮ็ดจั่งใด อยากให้พี่น้องได้ทั่วกัน ทั่วทุกพื้นที่เนาะ คันพื้นที่หนึ่งพี่น้องเฮ็ดจั่งซี้เนี่ย ได้ผลผลิตแบบนี้ ได้ราคาแบบนี้คือสิดีครับ แต่ว่าก่อนเฮาสิไปถามหาเรื่องราคาแบบนี้นะพี่น้อง ก็คือคันเฮามีคุณภาพก็สิดีครับ พี่น้องอย่าเฮ็ดหลายเด้อ อย่างเกษตรกล้วยๆ นี่เพิ่นถึงเพิ่นมีประสบการณ์เพิ่นก็บ่เฮ็ดหลายครับ อันนี้แค่งานกว่าๆ นี่ 12 ร่อง 12 ร่องนี่ก็ได้จ้างคนสี่คนพุ้นน่ะ พี่น้องลองคิดเบิ่งติล่ะนะครับ นี่แหละพี่น้อง ย่างเว้าความรู้สึกในใจให้พี่น้องได้ฟังได้ชมไปนำ ฟังบ่าวยุทธไปพร้อม ชมสวนของเกษตรกล้วยพร้อมนะครับ เบิ่งไปพร้อมพี่น้องมึง แล้วก็สิติดตามซีรีส์แตงกวาที่เพิ่นทดสอบ โดยการใส่น้ำหมักหลักหมื่น ไปจนถึงที่สุดเลยพี่น้อง เพราะมื้อช่วงนี้บ่าวยุทธมีเวลามาเคลียร์งาน มาเฮ็ดงานอยู่พัทยา ยังบ่ได้ออกนอกพื้นที่นะครับ ก็สิติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ นี่ มันดี มันได้ผลผลิต มันได้ เขาเรียกว่ามันได้ผลพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเอาไปใช้เนี่ย แนะนำนี่แหละนะครับ เอาพี่น้องบ่ได้เว้าหลายยายห่างครับ บอกง่ายๆ พี่น้องเอาไปใช้เด้อนะครับ เอาไปใช้นะ ความแตกต่างเนี่ยบ่าวยุทธเห็นแล้ว อาจารย์หนึ่งมันการันตีแล้ว เอาไปใช้ซะครับ เพิ่มผลผลิตนะครับเนาะ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวยุทธลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า จั่งใดก็สิมาติดตามซีรีส์แตงกวาของอาจารย์หนึ่ง โดยการใช้น้ำหมักหลักหมื่นนะครับ ไปนำกันกับพี่น้อง พี่น้องบ่าวยุทธเห็นนี่หยัง พี่น้องก็สิเห็นอันนั้นล่ะนะครับ ผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็สิติดตามก็สิถามเบิ่งนะครับ พี่น้องเห็นก็เห็นนำกันกับบ่าวยุทธนี่แหละนะครับ อย่างมื้อนี้เก็บเป็นมีดที่สี่นะครับ เดี๋ยวก็สิถามเบิ่งว่าเพิ่นสิได้จักกิโล จั่งมื้อวานนี่เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็ได้ 180 กว่ากิโลนะครับ รวมกันสามมื้อที่เพิ่นเก็บนี่ได้ 320 กิโลนะพี่น้อง นี่ผ่านไป 3 มื้อสิได้ครึ่งตันแล้วพี่น้อง สิได้เกือบ 500 โลแล้ว มื้อนี้ก็น่าจะถึงนะผมว่านะครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ